สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ได้นำแม่พันธุ์อีกตัวมาให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับผม เป็นแม่พันธุ์สายเชิงนะครับผม เอาแล้วบินแล้วก็จะเปรียวๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปลองจับดูอีกทีนะครับ นึกถึงบรรยากาศเมื่อครั้งก่อนเลยนะครับผม เมื่อประมาณปี 56 นะครับ เพื่อนที่รู้จักได้ให้ไก่มาเป็นตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นไก่ที่ดีดมานะ ในระหว่างชนนะครับ ผมก็ได้นำไปชนที่สนามป่าแห่งหนึ่งนะครับ คือไปแต่เช้าเลยนะครับ น่าจะไปคนแรกเลยนะครับผม อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวๆนะครับ ก็ลุยเดี่ยวไปคนเดียวนะครับ เพื่อนๆไม่ว่างกันนะครับผม อุปกรณ์ที่นำไปก็จะมีผ้าแล้วก็ยาบำรุง กะว่าจะชนน้ำเย็นสัก 3 อันนะครับ กับงบประมาณเพียง 4K นะครับ ก็ถือว่าหมดตัวเลยนะครับผม เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ พอถึงเวลาเปรียบไก่นะครับผม ไก่กลับบินหลุดมือไปอย่างนั้นนะครับผม ต้องวิ่งไล่จับอยู่สักพักในป่ามันนะครับ กว่าจะได้มาเปรียบต่อนะครับผม ก็เล่นเอาซะเหงื่อไหลเลยนะครับ ในวันนั้นไก่เข้ามาเยอะเลยนะครับ ประมาณ 30-40 คู่นะครับผม คราวนี้ถึงคราวประกบคู่นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผม เราก็ดันไปเจอซุ้มใหญ่ซะด้วยนะครับ วันนั้นเขามีไก่มาชนประมาณ 10 กว่าตัวนะครับผม สำหรับซุ้มใหญ่นี้นะครับ ซึ่งผมก็อุ้มหนีอยู่หลายรอบนะครับผม คือเขาคงอ่านกลิ่นเรามาแต่ไกลเลยนะครับผม ไก่เขาเป็นไก่ก๋อยเชิงนะครับผม ซึ่งก็โครงสร้างกระดูกดีมากนะครับ ผิวหนังหนานะครับ แดงเลยนะครับผม น่าจะผ่านแชมป์มาโชกโชนนะครับผม มาเจอไก่เรานะครับ ซึ่งเป็นไก่ลูกผสมนะครับ พม่าก๋อยนะครับผม รอยชนอยู่ที่ 2.6 นะครับ ประวัติที่ทราบคร่าวๆนะครับ คือไก่ดีดมานะครับผม ซึ่งผมก็ได้ชุบเลี้ยงอยู่สักพักนะครับผม เมื่อพอสังเกตคู่แข่งนะครับผม ตัวเท่ากันก็เลยต้องชนนะครับ แม้จะเสียเปรียบในเรื่องของน้ำเลี้ยงนะครับ อาจจะไม่เท่าเขานะครับผม ก็สู้นะครับ สุดท้ายเราก็ชนะในยกที่ 5 เพียงปล่อยไปแค่ 10 นาทีเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับ กับบรรยากาศในสนามป่านะครับ ครั้งในอดีตนะครับ สำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ เป็นไก่ก๋อยเชิงนะครับ สีด่างนะครับ อายุ 18 เดือนนะครับผม เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่โล 7 กว่าๆนะครับผม แม่พันธุ์ตัวนี้ก็จ่ายลูกลอยประมาณ 25 26 ได้นะครับผม จนถึง 27 เลยนะครับผม ตามสายก็จะเป็นก๋อยเชิงญี่ปุ่นนะครับผม คาบมดมัดกัดบ่านะครับ ตีตัวนะครับ บางจังหวะก็มีทุบหลังนะครับผม สำหรับสาวกไก่เชิงไม่ควรพลาดเลยนะครับผม เพียง 0.8K 0.8K ไม่รวมส่งนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจและติดตามเท่านั้นนะครับผม รูปร่างสมส่วนนะครับผม จับยาว 2 ท่อนนะครับ ลำตัวนะครับ น้ำขนดีนะครับผม สนับปีกหนานะครับ สีก็จะเป็นเทาด่างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเกล็ดแข้งของเขาดูสักหน่อยนะครับผม แข้งเรียวกลมนะครับผม เกล็ดแข้งสวยนะครับ ดังที่ปรากฏในรูปภาพนะครับผม เดี๋ยวลองมาชม เกล็ดบัวเขานะครับผมด้านหลังนะครับผมเกล็ดบัวหลังนะครับ เลยตอนะครับผม ถือว่าสวยงามเลยนะครับ